ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะมาเจอกับพิมอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ พิมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะมาบอกต่อสาวๆกัน คือสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยถามพิมเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยว่าพี่พิมแต่งหน้าจัดขนาดนี้ไม่มีพวกปัญหาผิวหรือริ้วรอยหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสิวอุดตันหรือว่าสิวคือปัญหาผิวหน้าทั้งหมดเนี่ยพี่พิมไม่มีเลยหรออะไรอย่างนี้พิมจะบอกได้เลยนะคะ ว่าพิมเป็นคนแต่งหน้าจัดทุกวันแล้วก็ทำงานเอ่อเลิกดึกทุกวันนะคะ ก็จะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นตอนเช้าประมาณแปดโมงนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบเนี้ยคือวัฏจักรแบบเนี้ยเมื่อก่อนคือพิมพ์แบบไม่ได้เลยผิวหน้าโทรมมาก และที่สำคัญคือสิวจะขึ้นเห่อช่วงบริเวณมุมปากนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคือเห่อมากๆตอนนี้ค่ะพิมพ์มีนวัตกรรมนะคะที่มันสามารถที่จะช่วยในรถในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยนะ และที่สำคัญคือกระชับรูขุมขน สามารถทำให้หน้าของพิมพ์เนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะได้ คือแบบว่านวัตกรรมนี้นะ ไม่ได้แพงเลยแกหาซื้อได้ง่ายมากตามเซเว่นทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเอ่อก่อนหน้านี้ยอมรับนะว่าแบบ เอ๊ะ มันจะมันจะเป็นอย่างที่แบบเขาโฆษณาหรือเปล่า ก็เลยมาลองกับตัวเองนะคะ ตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้เลยนะคะเป็นมาส์คหอยทากนะคะ คือตัวนี้เนี่ยดีมากๆแก ซึ่งแบบคือตอนแรกอะพิมก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายกับตัวนี้ไม่ได้ love เลย คือแบบซื้อมาก็ ก็ซื้อมาใช้งานๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นซองที่ประมาณ เจ็ด แปด เก้า แล้วอะซึ่งซองแรกที่พิมลองใช้นะ มันโอเค มัน work มากๆ มัน work ยังไง มัน work ตรงที่ว่ามาแค่ สิบ นาทีนะคะ ก็สามารถที่จะ แต่งหน้า แล้วก็ติดทนทั้งวันด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันผสมเอ่อหอยทากนะคะ แล้วก็นี่เลยว่านหางจระเข้นะ ซึ่งแบบว่า มัน two in one จริงๆในซองเดียวนะคะ คือพิมพ์มาร์คทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ แล้วก็ล้างออกแล้วก็แต่งหน้าคือแบบเฮ้ยหน้ามันดูกระรูขุมขนดูกระชับอะซึ่งไม่ต้องใช้ primer เลยอะแก มันมันโอเคมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ คือพิมพ์เป็นรอยสิวใช่ไหม รอยสิวจากการกดสิวหรือว่ารอยสิวจากการนอนดึก คือมันผิวหน้าต้องโทรมอยู่แล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ย work จริงๆนะ เพราะว่าแบบพิมพ์ใช้ตัวนี้มาแล้วแบบรอยสิวดูจางลงมากๆ คือแบบเลิศมากนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สาวๆหลายๆคนมาก และที่สำคัญคือ ราคาเขาแค่นี้เอง สามสิบเก้า บาทอะแก ซึ่งแบบมัน work มากๆอะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ แต่ว่า บางเซเว่นอาจจะไม่มีนะ เพราะว่าพิมพ์ไปตะเวนหาซื้อมาเยอะมาก ก็บางเซเว่นก็มีแต่ว่าบางบางเซเว่นก็ไม่มีนะคะ พิมพ์ต้องใช้แบบไปซื้อที่แบบแมคโครหรือว่าแบบที่เขามีขายเป็นกล่องอะแบบเหมือนสต็อกไว้อะเราก็ซื้อเป็นกล่องเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้แบบ love สุดๆขาดไม่ได้นะคะ คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะซื้อหรืออยากเป็นเจ้าของอยากจะลองนะคะ ก็สามารถที่จะไป เซเว่นอีเลฟเว่นได้นะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีขายตามเซเว่นแล้วก็ไม่แพงด้วยนะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ต้องขอตัว